นมัสการ
นมัสการครับนมัสการครับปู่ครับ
เอาเดี๋ยว
เจริญพรเด้อญาติโยมเอ้ย
ครับ
นี่
เป็นในงวดวันหนึ่งให้เลขเปลี่ยนคือให้02ก็บ่ให้03ปู่
โอ้ยจากจังไหนละบุญพาโชคละมาให้ปู่สุยปู่สุยอยู่นี่
ว้ายบ่แม่นดอกว่าตัวเทียบเลยว่าปู่ตรงเลยที่งวดวันหนึ่ง
ไม่จะสุย
ก็เปลี่ยนชื่อให้ปู่ว่าปู่
ย่านนี้บ่ม่อมปู่สุยอยู่เดี๋ยวเบิ่งแล้ว
แต่ก็ว่า
เอาปู่เก่านี่ล่ะ
ว่าถือหลายโยจะถือใจเขาว่า
เอาสิซะ
นั่นน่ะเนาะ
เอาเปลี่ยนมงคลบอกว่าอาจารย์วัดใหม่ เนาะปู่วัดใหม่ว่าซั่นเนาะ คติอันเป็นสิริมงคลแต่ว่าเพื่อนผู้ถือน้ำก็ถือเสยดิบอกว่าไปตามปู่สุยนี่เด้อสุยอีกแล้วว่าซั่นถือ
ก็ถือหลายอยู่ยิ่ง
คนถือหลายดิผมก็งงคือกันถือมองใด
ฝาก
ปู่สุยถือแล้วเด้อว่าซั่น
เด้อโยมเด้อ มาเฮ็ดศาลาศาลาโอมาเฮ็ดกุฏิให้เด้อผู้ถือก็ได้ถือน้อยก็มาน้อย
20บ่แค่30
เฮ็ดศาลาน้ำกัน
เขาขยับเอาดิ
ก็นั่นสิเฮ็ดนี่ก็นั่นสิเฮ็ดที่อยู่ฝนตกว่ามันบ่มีหม่องอยู่
ซื้อขี้ดินขี้ดอน เฮ็ดวัด
อืมครับผม
หากว่าน้ำบุญพระโชคน้ำผู้ใดก็ได้หลายคนอยู่นี่
ผู้ใดล่ะซื้อกุฏิกระต๊อบถวายปู่
บ่มีแล้ว
นี่เด้
เจ้าของเอาเองเนี่ย
โอ้นี่บอกกุฏิน่ะ
กุฏิก็ฝนตกมากก็จะ
หัวบ่ล่ะปู่
แรงเขาก็สิหัวอยู่ตัว
หัวบ่ ก็พอดีตัวเฮาบ่ได้ใส่น้ำประปาเฮาก็หาแนวตรงไว้ยามนั้นเฮาก็จะได้ใช้น้ำ
ห่วงน้ำก็มีละบ่ท่านมาตรฐาน น้ำก็เฮ็ดแล้ว
ทั้งคุณห้องน้ำเด้อพ่อพี่น้อง
ฟ้าก็ไล่งามเนาะปูฟ้ากุฏินะ
เออ
ฟูละเอ้ยฟู
นั่นบ่มองสันเข่าปู่ นั่นบ่ศาลาสันเข่า
อืม
โอ้นั่นศาลาสันเข่าก็อยู่ข้างห้องน้ำเด้อพ่อพี่น้องเด้อ ศาลาสันเข่าอยู่ข้างห้องน้ำปู่บอกว่าย่ำสันเข่าแล้วย่ำเข้าห้องน้ำค่อยเข้าง่ายว่าซั่นเฮ็ดไว้ข้างกัน
นะก็ขอญาติโยมเพื่อเล็กหน่อยเด้อร่วมกันมาคนละบาท2 บาท70 ล้านคนก็สิได้อยู่ตัว
โอ้ยได้หลายอยู่แล้ว
<laughs>
เอาสิปู่งวดสิมาเอาให้มันสุยคือเก่า
บ่สวยงวดสิมา
บ่เพิ่นสุยแต้มเดียวเขาเจ้าถือกอยู่เด้เขาเจ้าถือกน้ำหลายอยู่
ถือกหลายอยู่ เผื่อก็ฝากมาทำบุญนำเด้อโยมเด้อ บ่มี
บัด
ก็ไปตั้งเสา6 ต้นถึงไม่เฮ็ดกุฏิ
โอ้ไปตั้งเสาไว้6 ต้นว่าสิมาเฮ็ดกุฏิพอได้อยู่ได้เศร้าบ่ปู่บ่
มาสร้างเขาก็ใจดีอยู่เขาก็เฮ็ดให้
โอ้
ว่าท่านได้ให้เงินให้ทองเขาดอก
ครับ ยามมีพุ่นล่ะเนาะปู่เนาะ
ยามมีเขาก็บ่ได้ว่าเขาว่า ก็ปู่นี่ก็ดีอยู่มีการมีงานอยู่เขาก็บ่ได้อยู่ได้เศร้า
ครับ
เขาก็มีเวลาเขาก็มาเฮ็ดให้ฟรี
ครับ
แต่เฮาก็บ่ให้เขาฟรีเราก็ให้เขา แม่ค่าน้ำมูกน้ำมันเนาะ
ครับ
แต่ว่าจะเอาดินลงจากที่ ท่าน
สี่ขั้น
เห็ดทางโล่งมานะ
มันสิบ่สิเต็มหลุมย้อนบ่ล่ะสี่ขั้น
40 ล้อพันเนี่ย
ที่10ล้อก็เป็นหยังเขาบ่ได้ตักเต็มก็ดอกเนาะเขาตักจังใจจากปุงกีเอง
มันทำ6 ล้อ4 คันพันเนี่ย
แม่นบ่
10 ล้อ นี่ลงมา
โอ้
หาขั้นก็เต็มเห็นมัน
ครับ
เอาเนี่ยว่าสิ
เอากะ ผู้ใดอยากถมดินน้ำปูเด้ออยากเอาถมดินเข้าวัดเข้าว่าหลังจากที่
อยากถมดินก็ ทางให้มันไปมาง่าย
นั่นแล้วนี่ พระเจ้าว่ามีญาติโยมเข้ามาบ่ยังมื้อเช้ามีผู้มาจังหันจังเพี้ยนบ่ล่ะปู่
ว่ามีแล้วว่าอยู่เนี่ยมันก็จะมีอย่างนั้นบ่ ก็ไกลนะจังน้อยแล้วก็บ่คอย
เขาเจ้ามาบ่ญาติโยมไทบ้านเขาเจ้ามาจังหันจังเพี้ยนบ่
บางบ่ทันมีช่วงนี้มันต้องถูผู้เดียวอยู่
เนี่ย แล้วปู่ฉันเข้าฉันน้ำได้ซั่นน่ะ
ฉันลงทองนี่แล้ว
ว่าอยู่ว่าฉันลงท้องอะไรได้หยังฉัน
<laughs> มันมีอยู่สังเขาสันน้ำมันสันน้อยๆนั่นเดี๋ยวพูดนั่งจักต่อก็หันบ้านนั่นแล้วก็มาหาย
บ่ โอ้ยสาธุ
ก็มีโยมก็มาเฮ็ดสบายสบายนะนะ
สาธุบุญน้ำเล่าเล่าก็จะแม่นดีจ้ะ
อยากกินหยังก็
ก็ให้เราได้บุญได้กุศล
สั่งเอา บ้านคือช่วงนี้ เพื่อก็ไม่ได้บินบาต พระ เรียกน้อยเรียกเรียกนะโควิดหลาย
บินก็อย่าอยากไปบินเถอะปู่เดี๋ยวบางอย่างกับปีทั้งยางทั้งเสียอย่าอยากไปบินเถอะไป
อย่าบินเยอะบินเยอะนะแล้วนั่นไปบินอยู่พุ่นทางพุ่นเพิ่นกันนั่น
ปู่เพิ่นก็บ่ค่อยสำบาย
คือเดี๋ยวนี้มีแต่ปลูก ไปใส่บาตร ไปทำบุญ ไปเพื่อนขัดใส่บุญพระก็ทำบุญไปอำเภอเพ็ญเจ้าก็ไป
โอ้
ใส่บาตรน้ำ
โอ้เอาจังซี่บัดนี้ปู่
ไปเฮ็ด เอา
แนวอื่นแนวอื่นก็ถามสารทุกข์สุขดิบเบิดซุอย่างซุแนวนะเอาลองบอกสุยๆอีกจังหวัดเบิ่งก่อนดูบัด
บัดนี้คือบ่สวยเด้อ
เนี่ยสุยสุยซา
บ่สวยเศร้าสวยแล้ว
เห็นว่าองซี่หลายงวดแล้วเอาว่าสุยรถไปมันค่อยสิซื้อง่ายผู้ซื้อน่ะ
ก็แล้วแต่พิจารณาเอาเด้อโยมเด้อ
มันสิได้ซื้อกันไว้นะ
อันนี้ก็คือ85
85เนาะงวดนี้เนาะ
สามตัวก็085
3ตัว085 85โอ้นั่นเห็นบ่
มันก็ไกลโพดเนาะมันก็เพิ่งออกเมื่อวานนี้
เอางวด เอาก็งวดที่แล้วปู่ให้ต้องงวดกับ02นี่ล่ะ มันออก03นี่
ก็ยังว่าอยู่ละ
งวดนี้85
มันคนก็จำว่าใครได้นอกจากพวกที่ตาไม่หลี
85ก็สิออก86สมบัดนี้เนื้อผู้ใดสิลดตัวใดก็ลดเอาแต่ว่าเลขปู่นี่ก็สิลดแต้มเดียวเท่านั้น
รถแต้มเดียว
ขึ้นก็ขึ้นแต้มเดียวลดก็ลดแต้มเดียว
เป็นรถก็คือรถหารถไทย ขึ้นท้ายรถไทยอาจสิ 86 84ก็นั่นละบ่
บ่เอาให้เขาเจ้าไปลดเอาซะปู่ ให้เขาเจ้าไปลดเอาซะปู่อย่าลดให้สอนมันสิเพี้ยนไปไหมเพี้ยนไปทั้งไหม
รถดอกมันเคลื่อนไปอีก
<laughs> ให้ก็เจ้าไปรถเอา
85ตัวเดียวเด้อโยมเด้อ
วงเลยวงเลย
85กับ085เนาะปู่เนาะ บ้านนี้ที่ไปที่มาของ85ได้มั่งไรฝันบ่ปู่คือใด
ครูบาอาจารย์ สมเด็จวรรณรัตน์ เพิ่นมรณะ คืออาจารย์อยู่วัดบวรนิเวศ
โอ้ โอ
เพิ่นอายุ85
้ โอ้ก็เลยเอาเลขอายุเพิ่นมาปล่อย
แล้ววันนี้ก็คือพรรษา65แล้วมันก็
โอ้พรรษาเพิ่นก็65พรรษาบ่ปู่
ก็มาเกี่ยวเพิ่น
โอ้
ก็เริ่มมา หันเกี่ยวเพิ่น นางเกี่ยวเพิ่นน่ะนะ
โอ้ที่ไปที่มาสาเหตุที่ปล่อยเลขนี่คือฝันเกี่ยวเพิ่น
ก็เลย
คือนั่งสมาธิเรานิมิตเห็นเพิ่น
สมเด็จดวนรัตน์วัดบวรนิเวศกับครูบาอาจารย์
วัดบ่ อืม
เพิ่น
ทั้งฝันนะ
บวชเทศ ศาลานำ
อืม
จะอยู่จันทบุรี
เพิ่นมรณภาพ
เป็นมรณภาพเมื่อวันที่2-3 มื้อที่แล้ว2 มื้อ
อืม
เลยไปบ่ได้ เลยมากกันสิบ
ครับ
85เด้อว่าซั่น
เพิ่นมากระซิบนะ มาซิบบอกตัวเลขโอ้
อันนี้บอกว่าควายบอกดังว่าเด่นจะไปออกข่าวเนี่ย
บ่ เอาก็
ว่าไปหาไปโรดหาไปโรดคือมันเกี่ยว
ครับ
เพิ่น
085นี่ล่ะไปผู้ใดที่ตัดซับใส่จังไหนก็ว่ากันไป
ทับแต่ก็ทับ
กันผู้ใดคิดว่าปู่สุยก็อย่าลืม86กับ75ท่อนตัว
ครับ
เนาะ
ขึ้นลงลง
ขึ้นลงเนาะ86กับ75ท่อนตัวแต่ว่าก็แล้วแต่ที่ดุลพินิจของ FC ดอกว่ามักตัวใดกับพี่วิเคราะห์ไป
ถ้ามาตัวใดเพื่อติดตามเพิ่นก็ถือทุกงวดสำหรับปูน
ครับ
นี่ถือทุกงวด
เอาว่าความซื่อเพิ่นถืออีหลีดิปู่
ถือกันถือ
ถือจนโทรมาบอกแล้วไปตามปู่สุยด้วยเพิ่นว่า
ถือเข้ากับ มาช่วยสิกูจะได้ตัดบ่
เพิ่นโทรมานี่เพิ่นบอกว่า ปู่สุยบอกเลขตัวใดหนูบ่เคยซื้อตรงน้ำเพิ่นจักเทียบซั่นซื้อขึ้นซื้อลงไว้ได้โลดว่าซั่นบ่ผิดหวัง ถือแน่นอน ว่าซั่นว่า
บ่เจอ ถือ พวกว่าจะบอกหลายบอกหลายก็ยันญาโยมเปลือง
บ่หลายดอกปู่ 8085
บอกตัวเดียวที่เมื่อเจ้าคิดเอาโลดบัดนี้มันเป็นยังไง
อืม
ก็บ่เกิน6ตัวนะ
ครับ
ไม่กลับอ่ะนะคือแน่นอนหากลับ6ตัวนะหันบอกตัวเดียวสิ
อืม ครับ
แค่รับประกันนะโย นอกจากที่บอก2-3ตัว
อืม
นี่บอกตัวเดียว85รักเงินที่อยู่หันบอกตัวเดียว
อืม ว่าเพิ่นมากก็มัก85เลยเหรอจีปู
มักจะหาละ
อืม
อันมักมันสิสุยลงแต้มขึ้นแต้มสุยแต้ม
อ๋อ
แต่แล้วแต่พิจารณาเด้อ
ครับปูครับ
มาบอกอยู่พี่ผู้ออกอยู่พุ่น
ครับ
หันปู
ก็บ่เป็นหยัง
หันจักปูก็ที่เงียนผู้เดียวก่อนด้วยเสียบ่บอกโยม
บ่ถือผิดนี่
เรียนผู้เดียว
ไอ้ว่า ก็ยังไข่ดิ ว่าแต่ปูบอกนี่มันเป็นสุยรถนะแต่ว่าบ่แม่นว่าหลุดติปูคำว่าสุยกับคำว่าหลุดนี่เบิ่งดีๆเด้อ มันบ่หลุดแต่ว่ามันสุยสุยเพิ่นสุยแต้มเดียวนี่นะสุยหลายแต้มมันก็บ่พอปานใดดิ02ออก03สินี่แหม
ครับ
ปู่สุยก็ยังว่าจะได้ตั้งชื่อปู่สุยจักสิวางเลย งวดวังหนึงอันที่ผ่านมาวันหนึงก็บอกว่าสิตั้งให้ชื่อปู่ตรงว่าซั่น ลงปู่ตรงแล้วก็ยังสุยคือเก่าบ่ม่มชื่อปู่สุยดอกปู่
ผู้สีเตียนผู้ตรงนะบางงาน
เออ
ไปเขียนเลย
ปู่ตรงยังบ่เข้าอยู่เนาะ
สีก็
สุยคือเก่า จักสิวางเลยก็ขายได้น้ำปู่สุยนี่น่ะ เขาเจ้าก็เบิ่งอยู่
เบิ่งเยอะเบิ่งหลายแถบเนี่ยนะ
ครับ เอาอังซั่นตัวเนาะปู่เนาะ
ก็
เนี่ยก็
ตัว
ขันจังไดคันนิมิต
สุยผู้ใดก็ชักท้อท้อเมื่อยเมื่อยหลายล่ะ
ครับผม
เขาให้ตรงจังหวะแค่แน่พ่อสิได้เต็มเบ้าเต็มปากเต็มคำแน่
เอาสุย
สุยสิบอกว่าเต็มปากเอาสิ เฮ็ดหยังก็เฮ็ด สุยๆนะ
ว่าที่จริงแล้วก็เข้าใจอยู่ดอก มันสุยนี่ละดีแล้วปูนบ่ได้ผิดศีล เพราะคันบอกตรงมันผิดศีลนี่คันบอกสุยจังซี่ก็ถือว่าเฮาก็บอกถูกอยู่ดอกแต่ถูกสุยๆนะ
คือสุยมันบ่ถือเจ็บเลยนะ
บังจักหน่อยบ่
บาง
ถือบางๆมันค่อยบ่ผิดศีล
เออ
เออ
เจ้าท้อโอ้ยน่ากูนี่เนาะว่ะ โอ้ยจังหวะเนี่ยก็ไข่ก็บ่ได้กันนะ
อืม
งวดใดสุยปิดสุยแปดอยู่นี่ติ
เพราะอ่านกูเด้ออ้าปากได้แน่แต่ก็โอ้
ว่าได้เฮ็ดวัดเฮ็ดว่านี่ไว้ติ แต่ว่าคันสิมาเว้าตามหลักแล้วนี่ เลขปู่ก็คือให้ตลอดก็สุยตลอดนี่ก็ถือว่าผู้เอาเปลี่ยนเพิ่นก็ได้อยู่จั่งซั่นแล้วล่ะ
เอาเพื่อก็ได้เยอะตลอดนี่เพื่อได้ตลอด
เออเขาเจ้าเอาเป็น
เพื่อเขาสิบ่ โยมมันจะบ่ไปซื้อเด็กผู้อื่น
ครับ
คือโยมสารคามโยม หนองคายโยมอันโพนวิสัยเขาบ่ซื้อตัวอื่น
ครับ ครับ
ก็บ่ซื้อน้ำเด็กผู้อื่น
อืม
แต่มันก็คือว่า
บุญไปบุญมันคือว่า
เพราะตัวนี้มันก็บ่ได้ใส่ทุนหลายอะนะ
ครับ
ทุนมันก็คือ ให้ก็ได้บ่ให้ก็ได้จังสี่นะ
เอาสั่นนะปูเนาะ
มันสวยๆเอารับพรกันเอารับพรกัน
รบกวนปูซ้ำนี่นะ
ครับรบกวนปู่ซ้ำนี่ครับผม
มันรับพรนี่ล่ะเอา
ครับ ให้อยู่บ่ปู
ให้
บอกโอ้ยเนาะ
มันสวยเยอะนี่มันสวยจนตลอดชีวิตต้องรู้
<laughs>
ว่าให้พรมันว่าสวย
บ่ เอาให้ก็เอาฉันมา
ญาติโยมฟังเด้อ มันต้อง อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวัตมิจันตุ สัพเพปเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถา มณิโชติระโสยถาจัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุโนสุขังพะลัง แค่นี้เนาะมื้อนี้เนาะ
ครับผม
พ่อเป็น